ไปดูบริษัทผู้พัฒนายานโอดิสซิอุสนะคะ คือเราเพิ่งจะนำเสนอข่าวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณผู้ชมเป็นการประสบความสำเร็จของบริษัทอวกาศที่เป็นเอกชนนะคะ คือก็ก็ร่วมมือกับนาซ่าก็คือรับจ้างเอาของนาซ่าขึ้นไปด้วย แต่ว่านี่คือความสำเร็จของทางภาคเอกชนค่ะที่เขาเอายานลงไปจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ชื่อว่าโอดิสซิอุสนะคะ แต่คาดว่าตอนนี้บริษัทบอกว่าเดี๋ยวจะต้องยุติการสื่อสารกับยานโอดิสซิอุสในวันนี้แล้ว หลังจากเกิดข้อผิดพลาดจากขั้นตอนการนำทางจนทำให้มันเนี่ยรับแสงอาทิตย์ได้อย่างจำกัดค่ะ หลังจาก ที่ บริษัท Intuitive Machines นะคะซึ่งเป็นบริษัทด้านการบินและอวกาศเอกชนของสหรัฐค่ะ
This is uh, Mission Director on I M one. We're evaluating
ซึ่งเขาก็พัฒนายานโอดิสซิอุสนะคะประประกาศความสำเร็จไปว่าสามารถส่ง
Houston.
ยานลำนี้ไปจอดใกล้กับขั้วใต้ของดวงจันทร์ได้สำเร็จเมื่อศุกร์ที่
Odysseus has found his new home. Uh, what an outstanding effort.
แล้ว
I know this was a nail biter,
ล่าสุด เมื่อวันนี้ค่ะ บริษัท เนี่ยออกมาเปิดเผย
but we are on the on the surface and we are transmitting.
บอกมีแผนจะ ยุติการสื่อสารกับโอดิสซิอุสก่อนกำหนด
And uh, welcome to the moon.
นี่ก็เลยทำ ให้การปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ของบริษัทสั้นลงเหลือเพียงแค่ ห้า วัน จากตอนแรกเนี่ยผู้บริหารของบริษัทบอกว่ายานลำนี้จะสามารถปฏิบัติภารกิจได้ประมาณ เก้า หรือว่า สิบ วัน ตราบเท่าที่ยังมีแสงจากดวงอาทิตย์ส่องสว่างอยู่ เนื่องมาจากว่ายานไม่ได้ออกแบบมาให้ทนอุณหภูมิเย็นจัดได้ แต่บริษัทนะคะบอกว่าหลังจากยานลำนี้ลงจอดบนดวงจันทร์มันเกิดข้อผิดพลาดในการนำทาง ก็เลยทำให้แผงโซลาร์เซลล์ที่ติดบนลำตัวยานเนี่ยเปิดรับแสงอาทิตย์ได้อย่างจำกัด และจากการอัปเดตสถานะภารกิจของยานโอดิสซิอุสค่ะ ผู้ควบคุมระบุว่าจะรีบเก็บข้อมูลบนดวงจันทร์จนกว่าแผงโซลาร์เซลล์ของยานลำนี้จะไม่โดนแสงอาทิตย์ และจากการวางตำแหน่งของโลกและดวงจันทร์ก็เชื่อว่าผู้ควบคุมเนี่ยจะยังคงสื่อสารกับยานได้ต่อไปจนถึงช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐ ขณะเดียวกันนะคะเมื่อวานนี้บริษัท Intuitive Machines เนี่ยเผยแพร่ภาพใหม่จากภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของยานโอดิสซิอุสนะคะ ภาพเหล่านี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนตัวลงตามแนวตั้ง ไปยังจุดลงจอดที่หลุมดวงจันทร์ที่มีชื่อว่า Malapert A ค่ะ Malapert A เนี่ยอยู่ใกล้กับขั้วใต้ของดวงจันทร์สำหรับการส่งยานลงไปจอดดวงจันทร์นะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งแรกของสหรัฐในรอบ ห้าสิบสอง ปีเลยนับตั้งแต่ภารกิจยานอพอลโลเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และอย่างที่บอกนะคะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่บริษัทอวกาศเอกชนนะคะเขาพายานไปลงจอดที่ดวงจันทร์ได้ค่ะ ส่วนอีก